ร้านเด็ดออนไลน์ แม่ขายให้ฟรี
สาวๆใครสายแฟชั่นชอบแบบว่าชุดโดนใจสาวๆต้องร้านนี้
อ่าโอเค
ได้เลย
เพราะฉะนั้นนะครับไปเจอกับร้านยูวา
เย้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้ที่ฉันน่าจะโดนแล้วนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัส
ะ
ับ
ดีค่ะ
F ชุดนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็ F สีฟ้าอีกหนึ่งค่ะ
โอ้สวยงามสวยงาม
ชุดนี้ยอดจองตอนนี้คิวรอหนึ่งเดือนค่ะ
จริงปะเนี่ย
อ๋
จริงปะเนี่ยหนึ่ง
โอ้
อ
เดือนเลยเหรอ
ขายดีแน่เลยอ่ะ
ขายดีขายดีสวยงามมากเลย
โอ้
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาแนะนำกันที่นิดนึงครับ
ค่ะชื่อยุ้ยนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ยูว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือเราจะทำแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ
อ่า
อืม
ตอบโจทย์ผู้หญิงแบบไลฟ์สไตล์ยุคใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะที่แบบว่าใส่ทำงานก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็การเราจะเน้นเรื่องการตัดเย็บแล้วก็อ่าผ้าที่ใช้ตัดนะคะผ้าของเราจะเป็นผ้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า
ค่ะแล้วก็การตัดเย็บก็จะแบบปานีตลูกค้ากลับอ่าได้ไปก็จะกลับมาซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำใช่ไหมขอขอ
อืม
ค่ะ
พี่ทิพย์ดูนิดนึงคือปกติเราก็จะใส่ใช้สูตรเยอะเนาะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าโอเคเอ้ยอันนี้
อืม
เป็นไงพี่
ผ้าเขาแน่นนะ
ดีเลย
เนี่ย
ใส่ใส่ทั้งวันก็ไม่ยับค่ะ
สรุป ค่ะ
ค่ะ
ผ้าค่ะ
อืม
อ๋อ
ดี
เรามองด้วยตาเปล่าบนเวทีนี้นะคะหนึ่งก็คือเนื้อผ้าของเขาอะคือเป็นเนื้อผ้าที่ดีเลยอีกหนึ่ง
อืม
อ่า
อย่างก็คือเรื่อง cutting เนาะพี่ทิพย์เนาะ
อืม
ค่ะ
cutting ก็คือว่าเป็น
ใช่
cutting ที่เนียบแล้วก็เป็น cutting ที่ดูดี
เนียบเลย
อืม
ใช่
ผม
อันนี้
ค่ะ
เข้าใจ
คือไม่ยับง่าย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องซักด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ซักค่ะ
อ๋อ
อ๋อต้องซักต้องซักถ้าเกิดว่าไม่ซักสักวันสองวันพอไหวอืม
โอเค อ๋อโอเค มีแบบไม่ซักได้ไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อยังไม่มีอ่ะต้องซักนะท่านผู้ชม
ต้องซักด้วย
เออ
โอเค
อนาคตอาจจะมี
ค่ะ อืมแล้วเมื่อกี้บอกว่า
เออ
เออ
ยอดจองคือเดือนหนึ่งจริงไหม
เออจริง
จริงปะล่ะโอ้
หรอ
ค่ะ
ย
แสดงว่าคนชอบ
เพราะ
อืม
มาก
ว่า
เออ
คือบางทีเราตัดมาเราคิดว่ามันมันเยอะแล้วแต่ว่า
ค่ะครับ
ค่ะ
เออลูกค้าก็แบบเหมือนคนนึงซื้อไปสีหนึ่งกลับมาอีก
ค่ะ
เขาก็ต้องหลายๆสี
สี่สี
อ๋
เนาะเออ
เลยกลับมาอย่างนี้เลย
เออมัน
อ
เดี๋ยวมันใส่
ค่ะ
ครบไง
ซ้ำงี้
อืม
เข้าใจเพราะว่าบางทีเราเจออะไรถูกใจแล้วอะเราก็อยากได้ทีเดียวพรึบเลย
ค่ะ
จริงจริง
ค่ะ
เนาะมันก็ไม่
เออ
จริงๆ
ต้องไปเสียเวลาหาที่อื่นแล้วไงครับ
ฉันอยากเป็นเหมือนเสื้อสูทจังพอมีคนถูกใจแล้วก็ซื้อซ้ำบ่อยๆ
ค่ะ
เออ
นี
ต้องใส่ชุดนี้
่
ต้องใส่
ต้องใส่
เอ
ชุดนี้โอเค
ต้องใส่ชุดนี้
อ
ถอด
ใส่
มาค่ะ
สิถอด
นี้
พี่
อ่
เลยถอดได้
ใจเย็น
า
พี่โกจิใจเย็นนะ
เลยอืมค่ะ อืม
ค่ะ
สุดจริงๆนะฮะเออ
จ้า
สนใจแบบนี้มีเอา
อืม
เออ
งี้มีกี่สีมีกี่แบบ
อ่า
คร่าว
ตอนนี้รุ่นนี้มีทั้งหมดหกสี
อืม
ค่ะมีเอ่อสีเหลือง
ๆอืม
ค่ะ
สีชมพูสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีขาวสีดำ
อ่าโอ
จ้า
ค่ะ
เค
อืม ทั้งชุดทั้งเซ็ตนี่บอกได้ไหมคะ
อัน เท่าไหร่อ่ะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
เออเออ
ทั้งเซตราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
จ้า
อ๋อโอเค
ค่ะ
เฮ้ย
จ้า
ก็
ราคาดีนะ
อุ้ยราคาดี
คือราคา
พี่
เนาะ
คุ้มมากๆ
อืม
ก็คือได้ทั้งเสื้อกางเกง
ค่ะ
อืม
แล้วก็
อ่า
เชือกผูกแบบนี้ด้วยเผื่อวันไหนอยากจะแบบว่าใส่เสื้อตัวเดียวเป็นมินิเดรสใช่ไหมคะ ก็สามารถแบบผูก
อ๋
อ๋อเอามาคาดใช่ป่ะ
แล้วก็ ใส่เป็นเด
ออะไร
อ๋อ
รสได
อย่างนี้ได้
โอเคโอเค
้ใช่แล้วก็
ผูกได้ได้ได้
หรือคนเท่
ไม่ต้องใส่กางเกงอย่างนี้
เดี๋ยว
เท่ๆก็แบบ
ค่ะก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งเลย
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีลายทิปมันทิตาทักเข้าไป
เออ นี
ค่ะ
ค่ะ
่
จะบอกว่า
มาแล้วพี่ทิพย์
ค่ะ
แบรนด์ค่ะแบรนด์เราดาราใส่เยอะมาก
เห
อ๋อถ้าเดี๋ยว
โอเค
รอ
ทำมาก็จิแท็กเข้าไปด้วยทักเข้าไปด้วย
โอเคค่ะ
เอ อเอาอะ
<laughs> แพงพิเศษของเราสองค
เออ
<laughs>
น
เออ
ได้ค่ะอืม
เดี๋ยวก่อนนะฮะ แล้วดีขนาดนี้แสดงว่าต้องมีโปรเด็ดสิมางานเรา
นั่นน่ะสิ
เอ่อ ปกติจะไม่เคยลดเลย
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้ถ้าลูกค้าเก่าได้ยินน่าจะโดนตีหัว <laughs> อ่าวันนี้ให้โปรพิเศษก็คือซื้อซื้อชุดนี้ค่ะ
อืม
ลดไปเลย
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ว้า
อื ม
แถมฟรี
ว
top bra ด้านในแบบนี้ให้ด้วยมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ ค่ะ อ่
โอ
แบบนี้
าโอเคโอ้เค
ค่ะฟรีให้ค่ะ
ครับ
อุ้ยดีนะดีนะ
ตกใจเมื่อกี้บอกว่าซื้ออย่างนี้ลด
แต่เราคุ้ม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
แถมฟรีนึกว่าจะแถมเจ้าของร้านไปด้วยตกใจ
<laughs> เอาเอาไว้ค้าขายก่อนเอาไว้ทำธุรกิจ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไม่มีใครทำชุด
ก่อน
อ๋อ
สวยๆให้เรา
อืม
เออ
ไม่
ใช่
เนาะเนาะเนาะ
ได้
ค่ะอืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะเด็ดจริงๆเลยนะ
ค่ะอืม จ้ะ
แล้วคิดแล้วแจ้งยังว่าติดต่อไปที่ไหนยังไงบ้าง
อืม
ทักมาที่ LINE แอดนะคะ UWA Online Shopping ค่ะ
ค่ะอืม
อยู่ว่าออนไลน์ช้อปปิ้งโอเค
อยู่ว่า
ค่ะ
ต้องทักแล้วแหละนะคะ ใครถือโทรศัพท์ดิฉันอยู่ตอนนี้ก็คือทักได้เลยนะคะ
สวยงาม
เดี๋ยวกดไปได้เลยดิฉันก็คือ F แน่นอน
ทักมาได้เลยเดี๋ยวส่ง
กำลังบอกผู้จัดการด้วย
คิว อาร์ code แม่มณีให้ค่ะ
อ่
เอ
โอ้
อเร็วด้
า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
วยกระชับด้วย
จ้า
ยูว่ามาจากชื่อเจ้าของนะยูว่าธิดา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะ
ย่อ
ยูว่
ฮะยู
มาจาก
า
ว่า
ชื่อตัวเอง
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
สุดพลังมากๆเลยนะฮะ
โอเค เก่งมาก
อืม
อาถามคนนี้ดีกว่าผมเชื่อว่าเขาก็
เลย
เอฟ ไปแล้วเหมือนกันครับพี่ปีครับ
<laughs> ค่ะ
เราว่าพี่ปีอะคนแรกเลย
ไม่ทันหรอกไม่ทันพี่ปี
ค่ะ สวยงาม
เพราะพี่ปีเป็นคนสวยขนาดนี้ครับ
จริงๆเรา ค่ะจริงๆเราก็สายใส่สูทเนาะแต่เราไม่แน่ใจว่าใส่แล้วจะสวยเหมือนเจ้าของร้านหรือเปล่าเนี่ย
เสื้อต้องสวย
สวยแน่นอนค่ะ ทุกคนใส่สวยหมดค่ะ
<laughs>
นี
ค่ะ
ค่ะ
่
อืม
ขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยเห็นราคาสูทประมาณสัก
ค่ะ
สองพัน กว่าบาทก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะซื้อนะคะ แล้วก็อยากจะตัดผ่านบัตรเครดิต แม่มณีก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมแนะนำให้ลูกค้าจ่ายผ่านแม่มณีเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลย